สวัสดีนะคะวันนี้ก็พามาชมนะคะรีวิวการจัดส่งต้นพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลนะคะ วันนี้เราขึ้นเป็นรถ6ล้อนะคะ ให้กับลูกค้าอยู่ที่ จังหวัด กำแพงเพชรนะคะ ชุดนี้ไปกำแพงเพชร เดี๋ยวก็จะขึ้น10ล้อนะคะ ยางลิ้นจี่อีก300เข่งนะคะ ไปที่จังหวัดมุกดาหาร อันนี้ไปกำแพงเพชรนะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะคะ อันนี้นะคะลูกค้าที่สั่งซื้อต้นพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยางลิ้นจี่มูซังคิง หรือว่าจะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆนะคะเราก็มีบริการจัดส่ง หลายช่องทางนะคะ อยู่ที่จำนวนต้น อันนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลนะคะ ที่เราขึ้นไปเป็นไซส์ใหญ่นะคะชุดนี้ไซส์กระโดงทั้งหมดเลยไซส์ใหญ่ ขึ้นเป็นรถ6ล้อนะคะรถ6ล้อ
บ้านทุกร้อยอ่ะ พี่ต้องคนนี้มันไหม
มัน ใช่
เลือกทางเดียวเลย
มัน คัตเตอร์
อันนี้เป็นไซส์กระโดงนะคะเข่งใหญ่ เข่งกิ่งใหญ่เบอร์หนึ่งนะคะ ใหญ่เบอร์หนึ่งทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีเข่งไซส์หนึ่งนะคะชุดนี้จะเป็นเข่งมือเล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นเข่งมือใหญ่ อันนี้ขึ้นรถ10ล้อนะคะ100เข่งนะคะ มูซังคิงมาเลไซส์เข่งใหญ่ ไซส์กระโดงทั้งหมดเลยชุดนี้นะคะ เราขึ้น6ล้อไปส่งให้ลูกค้าที่กำแพงเพชรนะคะชุดนี้ ที่คนงานของเรากำลังขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นไซส์ใหญ่เป็นเข่งมือใหญ่เลยนะคะเบอร์หนึ่ง ไซส์นี้นะคะ อันนี้เป็นมูซังคิงมาเลกระโดงนะคะ กระโดงไซส์ใหญ่ สวยมากนะคะ ชุดนี้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ต้นไม้ เป็นกระโดงนะคะจะสวยมากนะคะชุดนี้ลูกค้าไปปลูกแค่ ไม่เกิน2ปีออกลูกนะคะ ประมาณปีหนึ่งนะคะชุดนี้ปีหนึ่งเป็นมูซังคิงมาเล เป็นไซส์เสียบต่ำนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นทรงพุ่มนะคะ ชุดนี้ต้นไม้จะไม่สูงโลกดูลักษณะลำต้นทรงพุ่มนะคะ ก็จะเป็นทรงสวยมากเลย ชุดนี้ส่งไปกำแพงเพชรนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นมูซังคิงมาเลนะคะเข่งใหญ่50เข่งแล้วก็จะมีเป็นเข่งมือเล็กนะคะชุดนี้ อยู่ที่40เข่งนะคะแล้วก็จะมีเป็นยาวลิ้นจี่ตัวนี้จะมาเลทั้งหมดเลยมูซังคิงมาเลเข่งใหญ่ทั้งหมดเลยสวยงามมากนะคะต้นไม้ ที่สวยที่สุดนะคะคัดต้นไม้ที่สวยที่สุดให้ลูกค้า ชุดนี้ยังมีอยู่นะคะลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะมูซังคิงมาเลไซส์เข่ง ไซส์เข่งใหญ่ อันนี้เราก็จะลงใบตองด้านข้างๆไปทั้งหมดเลยนะคะ จะส่งเป็น รถคิว6ล้อนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะสาขา2อำเภอบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีลูกค้าสนใจมาคัดต้นไม้หน้าร้านก็เข้ามาได้เลยนะคะ
Rồi chào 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 lại thế cho mà tiền.
ตัวนี้ก็จะเป็นเข่งเล็กนะคะ ไซส์เข่งเล็กเข่งใหญ่เรามีหลายสายพันธุ์หลายชนิดนะคะลูกค้าสนใจ เข่งประมาณไหนราคาประมาณไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นยาวลิ้นจี่เข่งเล็กนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้เราก็จะขึ้นรถ หกล้อนะคะ รถหกล้อไปกำแพงเพชร แล้วก็รถ10ล้อไปที่มุกดาหาร แล้วก็ มีรถหกล้อไปที่ศรีสะเกษแล้วก็จะมี รถกระบะรั้วไปที่ชัยภูมิกระบะรั้วนะคะ4ล้อ แล้วก็จะมีรถกระบะรั้วอีกคันหนึ่งไปที่นครปฐมนะคะ วันนี้เราก็จะส่งกัน5คันนะคะ5คัน แล้วก็จะทยอยมาขึ้นนะคะ อันนี้เป็นรถ6ล้อก่อนนะคะ6ล้อข้ามมาก่อนก็จะขึ้นไปก่อน แล้วก็จะมีรถ10ล้อของลูกค้านะคะ ที่มารับจากจังหวัด มุกดาหารนะคะ300เข่งนะคะ เป็นดาวลิ้นจี่ตัวนี้จะเป็นมูซังคิงมาเลมีทั้งเข่งใหญ่นะคะไซส์กระโดงแบบนี้ แล้วก็ เข่งเล็กนะคะ ที่เป็นกิ่งเพนแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น2ไซส์นะคะ ขึ้น6ล้อนะคะคันนี้เลยนะคะนี่เราก็กำลังขึ้นต้นไม้ให้ลูกค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวรถออกไปพรุ่งนี้ของลูกค้าท่านไหนนะคะ ชุดนี้ก็รอรับต้นไม้ได้เลยนะคะพรุ่งนี้รถ6ล้อก็จะไปส่งให้ถึงบ้านเลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจการจะส่งแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่รถ6ล้อ รถ10ล้อ รถกระบะรั้วนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ที่จำนวนต้น เราก็จะส่งให้ลูกค้า ตามจำนวนนะคะ แบบไหนกี่เข่งเราก็จะใส่ไปรถแบบไหนนะคะ มันจะได้เต็มเที่ยว อันนี้ก็จะเป็นมูซังคิงมาเลนะคะ เข่งไซส์ใหญ่เลยนี่ สวยนะคะ ไซส์ใหญ่กระโดงสวยมากนะคะ เข่งไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกิ่งไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กมูซังคิงมาเลเป็นกิ่งเพนนะคะ ชุดนี้เขายังไม่เป็นกระโดงนะคะ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นมาประมาณสักเกือบปี ก็ประมาณ6เดือนก็จะเป็นกระโดงแล้วนะคะ นี่ก็ยังเป็นเพนอยู่ ชุดนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นเพนแบบนี้นะคะ พอเราเลี้ยงไปสักประมาณปีกว่าเขาก็จะเป็นกระโดงเนี่ยตัวนี้นะคะ กิ่งไซส์เนี้ยจะเป็นไซส์เบอร์ไซส์กลาง พอดีไซส์เข่งเบอร์เล็กอะของเราอะขึ้นต้นไม้ไปหมดก็ให้เป็นไซส์กลางลูกค้าไปอีกแต่ราคาก็เท่ากับไซส์เล็กนะคะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นแพนสวยมากนะคะ ลูกค้าที่ต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ อื่นๆนะคะทุเรียนของเรามีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายราคาหลากหลายไซส์นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่เราคัดออกมาเพื่อที่จะขึ้นรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถขึ้น6ล้อก่อนนะคะ6ล้อก่อน10ล้อก็กำลังเดินทางมานะคะ ตอนนี้น้องแอดมินก็ เขาก็อันนี้ให้ดาวอยู่นะคะ ที่จะ ไลฟ์ให้ชมกันนะคะ อันนี้ วันนี้พอดีไม่ได้กลับไปที่สุราษฎร์อยู่กรุงเทพแต่น้องเขาก็วิดีโอคอลมาแล้วก็ให้ดาวพูดเสียงในวิดีโอนะคะจะใช้2เครื่องนะคะ เครื่องหนึ่งก็จะวิดีโอคอลให้ดูอีกเครื่องหนึ่งก็จะใช้แบบว่าให้เราอัดเสียงวิดีโอเข้าไปนะคะ มันก็สามารถที่จะเข้ามาเหมือนกับว่าเราไลฟ์เราพูดเองอยู่ที่หน้าแปลงนะคะ ก็จะใช้ทั้งสองเครื่องนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้น ให้ลูกค้าอยู่ สวยมากนะคะลำต้นซองเมียมูซังคิงมาเลนะคะไซส์เข่งใหญ่ สวยมากเลยลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะลูกค้าชุดนี้ ปลูกไป แค่ประมาณสัก ปีหนึ่งก็ออกลูกแล้วนะคะ ชุดนี้เป็นมาเลออกลูกไวนะคะเสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาแล้วเลยนะคะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ